สวัสดีนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋าสวัสดียามเช้านะคะ เช้านี้ก็เป็นเช้าของวันอาทิตย์ที่ 26 นะคะ ก็ บรรยากาศนะคะ ฟ้าโปร่งโล่งนะคะเช้าวันนี้ก็ เมย์จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ไปปั่นนะคะ ออกกำลังกายยามเช้ากัน รอบหมู่บ้านสักหนึ่งรอบนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่า วันนี้ไม่ได้ออกไปไกลนะคะ เพราะว่าสายๆ เมย์ งานลอยกระทงโครงการสืบสานที่ไหนเอ่ย วัดไก่เตี้ยนะคะ วัดไก่เตี้ย นึกก่อนนะคะวัดไก่เตี้ยตรงไหนเอ่ย อ๋อนึกได้แล้วค่ะ ก็ เอามาติดป้ายนะคะ งานลอยกระทงวัด แถวแถวหมู่บ้านนะคะ แต่ก็ เข้าซอยไปลึกอยู่นะคะเมย์เคยปั่นจักรยานเลาะไปเหนื่อยมากเลย แต่ก็ วัดอยู่ติดชายแม่น้ำนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็จะมีทอดกฐินวัดสิงห์นะคะ วัดสิงห์ ที่จังหวัดก็จะมีงานลอยกระทงเหมือนกันมัน2 วันก่อนแอดเมย์ไปเขากำลังติดตั้งเวทีอยู่เนาะ ก็วันนี้ก็ ถนน เงียบหน่อยแอดเมย์ก็เลยเลือกที่จะปั่นในหมู่บ้านนะคะ ก็ เพราะเดี๋ยวสายๆก็จะออกไปวัดแล้ว ก็ปั่นออกกำลังกายเมื่อวานนอนนะคะ <laughs> นอนทั้งวันเมื่อวานไม่สบายก็ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ ก็เอาคลิปที่เราถ่ายทำไว้มาลง ก็ทำ YouTube ก็แบบนี้เนาะเราต้องหาอะไรแบบมา ลง อย่าได้ขาดนะคะ วันละคลิป2คลิปก็ลงไป วันนี้บรรยากาศก็ดีนะคะ ก็ยัง ถือว่า เย็นๆนะคะ เย็นๆสบายๆนะคะเพื่อนๆ <laughs> วันก่อนเอ็ดเมย์ทำไมเหนื่อยมากเลยนะคะปั่นจักรยาน <laughs> ที่ไหนได้ ลมยางแบนนะคะ ลมยางแบน เมื่อวานดีนะคะ ไม่ได้ออกไปปั่นที่ไหน ก็เลย ให้ป้าเติมให้ เพราะว่าถ้าไป คุณป้าแกจะ เปิดร้านสายแอดเมย์จะออกไปก่อนไงก็เลยจะไม่ได้เติมพอดีเมื่อวานนี้ แอดเมย์หยุด ป้าเปิดบ้านมาก็ เราก็จะออกไปซื้อหาซื้อดูอะไรทานก็ปรากฏว่ายางแบน <laughs> ก็เลยให้ป้าแกเติมให้ ในหมู่บ้านก็มีเสียงนกเสียงกา เสียงกา กากากา ก็บรรยากาศนะคะ รอบๆหมู่บ้านนะคะ ปั่น สดชื่นยามเช้าด้วยกันนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ สักหนึ่งรอบ <laughs> ก็อาจจะเข้าไม่ครบทุกซอยเนาะ จะปั่นไปหาดูกับข้าวไว้ ทำอะไรให้ลูกทานตอนกลับมาจากข้างนอกด้วย <laughs> สวัสดีครับ ก็ไปออกไป หาซื้อเต้าหู้นะคะเต้าหู้หลอดนะคะแอดเมย์ก็ วันนี้จะทำเต้าหู้หลอดทรงเครื่องทานกันนะคะ ก็เมื่อสักครู่แวะทักทายนะคะสมาชิก อบต.นะคะ ก็ท่านประเสริฐนะคะ เป็นสมาชิกอบต.ในหมู่บ้านตำบลกระแชงนะคะเพื่อนๆ ก็เมื่อก่อนแกซื้อบ้านอยู่ในซอยนี้แหละเนาะ ซอย16ตอนนี้ก็ย้ายมาซื้อบ้านเดี่ยวด้านข้างหลังนะคะ แต่ท่านนิสัยดีมาก เจอที่ไหนทักตลอด <laughs> เพราะเมื่อก่อนตอน ที่แอดเมย์ยัง รู้สึกจะเป็นปีก่อนน้ำท่วมนะก่อนปี54เนาะ ก็ ขอกระจายข่าวของหมู่บ้าน <laughs> เขาก็ไปขอตั้งที่บ้านแอดเมย์นะเพราะแอดเมย์มีเคาน์เตอร์เมื่อก่อนเปิดเป็นร้านเสริมสวยนะ ก็เอาไปตั้งที่เคาน์เตอร์เสริมสวยตอนเราเลิกทำแล้วมันมีเคาน์เตอร์อยู่ ก็มีเก้าอี้อะไร <laughs> นั่งได้สะดวกเขาก็มาขอติด ตอนหลังมาแอดเมย์ไม่สะดวกเนาะ บางทีดึกๆดื่นๆ <laughs> มาเรียกอะไรอย่างงี้เราก็ไม่สะดวกแล้วเราก็ไม่ได้เป็นอะไรกับในไอ้นี่นะ เฮ้ยทำไมไม่มาตั้งบ้าน ของพวกเจ้าหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยนะเราก็งงมากเลย แต่เราก็ ขอไอ้นี่เราก็ให้เนาะ ตอนหลังมาเราก็เลยแบบโอ้ ค่าน้ำก็เหมือนกันตอนปีน้ำท่วม เราก็ไม่อยู่นะคะปิดบ้าน ไปอยู่อ่างทองกับแม่ ก็ มีคนมาต่อน้ำ ทำน้ำ ดื่มเนาะตั้งแท้งหน้าบ้านเรา ให้ คนในหมู่บ้านได้ไป ลองดื่มกันเนาะ ทีนี้โหทั้งค่าน้ำค่าไฟแบบ 3,000 เท่าไหร่นะคะ นั่นแหละ ไอ้เมย์ก็ตกใจนะคะ ปรากฏว่าลุงข้างบ้านบอกว่าเขามาต่อน้ำมาขอกับลุง <laughs> ลุงก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงแต่มันเป็นบ้านเราเนาะ แต่ลุงบอกว่าเขารับปากว่าจะจ่ายค่าน้ำค่าไฟให้ ก็เป็นเวลาน่าจะ2 เดือนเลยแหละ ให้เราก็งงมากเลยเขาบอกว่าบ้านเรามันสะดวกว่าเรามีก๊อกน้ำ ไว้ล้างอะไรหรือรดต้นไม้หน้าบ้านเขาก็เลยมาขอต่อ พอเรียกเก็บค่าน้ำค่าไฟมาไม่มีใครมารับผิดชอบนะคะในหมู่บ้าน แอดเมย์ก็เลยโทรไปที่อบต.นะคะ ที่อบต.กระแชง นายกอบต.ก็เลย มาจ่ายให้เนาะเพราะเราไม่ได้อยู่บ้านเลย ค่าน้ำค่าไฟมาได้ยังไงต้อง 3,000 นะคะ 3,000 หรือ 6,000 แอดเมย์จำไม่ได้แล้วตอนนั้นนะ ก็เลยโอ้ เราขี้เกียจมารับผิดชอบอะไรแล้วเราไม่ได้แบบเป็นอะไรคณะกรรมการอะไร ในนี้ด้วยเนาะ เราก็เลยแล้วมัน ลำบากต้องมาตื่นมาแบบมีคนมานั่งคอยเฝ้า ดูเพราะว่า ก็หลายๆอย่างเนาะเราก็เลย ให้เขาย้ายไปติดที่บ้านผู้ใหญ่หรือว่าบ้านเจ้าหน้าที่อะไรที่เขาแบบ มีส่วนเกี่ยวข้องกับในหมู่บ้านน่ะเนาะ ก็ พรุ่งนี้วันพระก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ ปั่นจักรยานออกไปซื้อดอกไม้นะคะ ไหว้พระวันพระแล้วก็ว่าจะออกไปใส่บาตรด้วยวันนี้ ตอนแรกว่าจะใส่วันนี้ก็เลยเป็นวันพรุ่งนี้เลยดีกว่าเพราะว่าพรุ่งนี้เราก็ต้องออกมาซื้อดอกไม้นะคะ ซื้อดอกไม้ใส่ไปไหว้หิ้งพระด้วยแล้วก็ จะได้ใส่บาตรด้วยนะวันพระทีเดียวเลยวันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปวัด ก็เลย แยกส่วนเป็นของวันพรุ่งนี้ดีกว่า สัปดาห์หน้านะคะ ก็ตั้งแต่วันจันทร์ไป อีก1สัปดาห์แอดเมย์ก็คงเก็บกวาดทำความสะอาดบ้านนะคะทำความสะอาดบ้าน แล้วก็ก่อนกลับบ้านเนาะ ก่อนกลับบ้าน1สัปดาห์ก็ว่าจะเก็บความสะอาดบ้านให้เรียบร้อย ก็จะกลับบ้านที่อ่างทองประมาณวันที่10วันที่10ก็คงไปอยู่สักประมาณ อาทิตย์2อาทิตย์หรือประมาณ10วันอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ไปอยู่แทนน้องด้วย เพราะว่าก็จะมีงาน แต่งงานนะคะหลานชาย <laughs> ในวันอาทิตย์ที่17นะคะธันวาคม 2566นี่แหละแต่แอดเมย์ก็ต้องเสียสละนะคะเพราะว่า ไม่มีใครดูแลแม่นะคะก็ต้องอยู่กับแม่คนหนึ่งก็คงเป็นแอดเมย์นี่แหละ <laughs> เขาก็อยากไปงานอยากไปแต่งชุดสวยๆถ่ายรูปกันนะคะแล้วเราแบบ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เรา อิ่มถึงชุดอิ่มตัวตรงนั้นแล้วเนาะ ก็ ชุดสวยๆเราก็ใส่มาเยอะแล้ว <laughs> ก็เสียสละให้ทุกคนไปกัน และเมย์ก็คงเดินทางกลับมา ประทุมก็ประมาณน่าจะ วันที่20นะคะวันที่20น่าจะประมาณนั้นนะคะวันที่20ของเดือนธันวานะคะ ก็น่าจะประมาณนั้น หรือยังไงก็ ว่ากันอีกทีหนึ่ง <laughs> ก็เหลืออีก10วันก็จะสิ้นปีแล้วก็เลยไม่รู้ว่าจะยังไงดีเดี๋ยว ค่อยๆว่ากัน ว่าปีใหม่นี้เราจะไปเที่ยวที่อื่นบ้าง <laughs> รีแลกซ์นะคะ ก็มีคนเตรียมตัวกันแล้วนะคะ เตรียมตัวจะไปวัดกันแล้ว ก็เอมเมย์เดี๋ยวกลับไปปั่นจักรยานเสร็จนะคะ เดี๋ยวไปถามลูกชายอีกทีว่าลูกชายจะไปด้วยไหมไม่งั้นเอมเมย์ก็จะไปกับคนแถวบ้านเนาะ แต่ก็ถ้าไปรถเราเองก็สะดวกดีเราอยากกลับตอนไหนอะไรก็ได้เนาะก็จะให้ได้ลูกแบบถ่ายรูปให้ด้วยเนาะ เก็บภาพบางส่วน เอาไว้ให้ด้วยเนาะ โอ้ วันนี้หมาน้อยเห่านะคะ วันนี้คงไม่แวะสวนสุขภาพ หรือยังไงไม่แวะดีกว่า หรือจะโฉบฉ่ายเข้าไปหน่อยหนึ่ง <laughs> โหเลี้ยวมาแล้วนะคะวันนี้คงไม่มีใครมาออกกำลังกายนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเป็นวันหยุดอย่างหนึ่งแล้วก็มีงานด้วยเนาะ มีงานกฐินงานพระป่าชมรมแอโรบิกก็เต้นได้วันหนึ่งนะคะหลังจากหยุดไปนานเลยวันก่อนเต้นเปิดงานอะไรกันนะคะ เห็นไปหา แม่บ้านอยู่นะ หาแม่บ้านมาช่วยเต้นเนาะ ก็เมย์ไม่ได้มากับเขาแต่ก็ ช่วงเย็นมาปั่นนะตอนแรกไม่รู้อะ เพราะว่าบ้านเอเมย์จะติดกระจก <laughs> กระจกหน้าบ้านมันจะปิดตลอดนะบางทีก็ไม่ได้เปิดก็ เขาก็คิดว่าไม่มีคนอยู่บ้านเนาะ เพราะบางทีเราไม่สะดวกอะหมาเนาะหมาแมวนะคะน้องแมวเขาจะออกนอกบ้านเอเมย์ก็ต้องปิดไว้นะคะปิดหน้าบ้านไว้ก็ น้องเขาก็ บางทีเราเผลอนะบางเผลอแล้วแบบน้องออกนอกบ้านไปเลย น้องออกนอกบ้านไปเลย <laughs> ต้องเดินตามหากันวันก่อนตามน้องจนแบบ เป็นไข้เลยนะคะ ทั้งเดินทั้งปั่นเนาะหาแดดก็ร้อนมากๆเลยอ่ะมันใกล้เที่ยงแล้ว หิวข้าวก็หิวนะคะ กลับจากข้างนอกไปทำบุญที่วัดมาก็ยังไม่ได้ทานอะไรเลย มาน้องหาย เปิดไว้ยังไม่ทันผูกน้องน้องหาย บางทีเราก็ต้องเปิดหน้าบ้าน ไอ้นี่อากาศเนาะแบบ ให้อากาศมันไอ้นี่แบบ ระบายด้วยอะไรเงี้ย มีรถไหมเอ่ยมองหน้ามองหลังนะคะ ก็เป็นวันอาทิตย์ก็รถน้อยหน่อยนะคะรถน้อยหน่อย ก็ปั่น เลาะทางด้านหลังหมู่บ้านนะคะ ส่วนใหญ่แอดเมย์จะไม่ค่อยออกถนนเมนเพราะขี้เกียจหลบรถนะคะเพื่อนๆ <laughs> ขี้เกียจหลบรถนะคะไป ปั่นด้านหลังด้านท้ายหมู่บ้าน ก็จะสะดวกกว่า ยังไงดี <laughs> เลี้ยวออกมาซอยนี้ซะแล้วนะคะ โอ้ย ก็ จะออกซอยเมนหรือไงเนี่ยแอดเมย์ เลี้ยวมาทำไมเนี่ยรถเยอะหรือเปล่าไม่แน่ใจ ด้านหลังก็จะเป็นหอพักเยอะนะคะ ที่รกร้างก็ยังเยอะอันนี้ด้านข้างของบ้านหลังใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านนะคะ ก็จะเป็นบ้านนกอินทรีนะคะ อ๋อไปตัดต้นไม้ออกไปหนึ่งต้นนะคะเมย์ก็ว่าทำไมแบบ ตรงนี้เหมือนโล่งๆไป เจ้าของ ตัดแต่งนะคะ ก็สวยนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็มีบอกขายบ้านด้วยนะคะหลังริมสุดก็ขายนานมากแล้วแต่ก็ยังขายไม่ได้นะคะ แล้วหลบรถเข้าซอย6นะคะเพื่อนๆนี่ก็ด้านข้างนะคะ ด้านข้างของบ้านนกอินทรี ก็ หลังใหญ่มากๆเลย ก็มีกิจการน่าจะเป็นทำพวกขนส่งหรืออะไรสักอย่าง บ้านหลังนี้ก็ทำ อันนี้บนบ้านนะคะ ศาลพระภูมิ ก็สวยงาม รีบปั่นนะคะรีบปั่น ทำเวลา นะคะเพื่อนๆ นี่ก็บอกขายบ้านนะคะซอย4อ๋อ <laughs> ก็ร่มรื่นดีนะคะบ้าน ปลูกต้นไม้เยอะก็ร่มรื่นนะคะในบ้านเนาะ ก็จะมีเสียงนกเสียงกาเยอะนะคะบ้านไหนที่ปลูกต้นไม้นกก็จะมาอาศัยหลบร่ม เงานะคะหลบร่มเงา ก็โอเคนะคะเมย์ก็ ปั่นมาถึงตรงนี้แล้วทางแยกที่จะออกหน้าหมู่บ้านแล้ว วันนี้แอดก็คงไม่ออกเนาะ เดี๋ยว เพราะว่าแม่ค้าอยู่ข้างในนะคะแม่ค้าที่ขายเต้าหู้ เดี๋ยวไปซื้อ กลับเข้าไปซื้อเต้าหู้ที่รถนะคะก็จะมีรถขายกับข้าวมาจากตลาดไทยนะคะ ถ้ารอรถ ถ้ารอแม่ค้า อีกที่หนึ่งก็จะต้องเป็นช่วงบ่ายแม่ค้าตลาดนัดเล็กๆในหมู่บ้านก็จะเป็นช่วงบ่าย 3เดี๋ยวเมย์ไปซื้อแม่ค้ารถไว้ก่อนดีกว่า ก็เต้าหู้ หลอด โอเคนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋าเมย์ก็ต้องขอ จบคลิปลงคลิปนะคะ พามาปั่นจักรยานออกกำลังกายยามเช้าไว้ แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋าเดี๋ยวก็จะ ไปหาซื้อกับข้าวไว้แล้วก็เตรียม ตัวที่จะไปวัดแล้วนะคะอาบน้ำไว้แล้วนะคะแต่เดี๋ยว เราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่นะคะโอ้นกบินนะคะนกบินนะคะ สวยงามนะคะเพื่อนๆเนี่ยนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ โอ้ยน้องบินไปไหนแล้วนะคะ ก็ แอดเมย์ก็ต้องขอจบคลิปลงคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋าบ๊ายบายค่ะ